บรรยากาศบริเวณที่พักคลับเมดรีเจียง รีสอร์ทใหม่นะ เปิดช่วงปลายปลายกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพิ่งจะเปิดได้ยังไม่ถึง สอง ปีเลย สำหรับที่พักที่นี่เขาจะแบ่งเป็นตัวตึกนะคะ เป็นตัวอาคาร ทั้งหมดจะมี เจ็ด building นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ชั้น ก็คือจะมีชั้นล่าง ส่วนชั้นที่เห็นอยู่นี้จะเป็นชั้น หนึ่งนะคะ ชั้นล่างจะเป็นชั้น บี หนึ่ง แล้วก็ชั้นบนจะเป็นชั้น สอง แต่ว่ามีลิฟต์นะคะ ไม่ต้องห่วง ถัดไปด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นตึก หก แล้วก็ตึก เจ็ด ส่วนด้านนี้ที่เห็นก็จะเป็นอาคารส่วนกลางนะคะ ที่ใช้ทำ activity ต่างๆนะคะ จะเป็นฟิตเนส บรรยากาศโดยรอบ ก็จะเขียวๆ ดอกไม้ออกดอกสวยงาม เขาจะตกแต่งสไตล์ local สังเกตว่าบริเวณที่หลังคา แล้วก็จากที่พักนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวภูเขาหิมะมังกรหยกได้ด้วยนะคะ เวลานี้ก็ท้องฟ้าสดใส ข้างบนนู้นนะคะ จะเป็นภูเขาหิมะมังกรหยก ซึ่งจะอยู่อีกอีกฟาก